สึบ เรียงเป็นแถวครับ อันนี้อุปกรณ์ตกปลาก็มีครับ เขียวประมาณ เครื่องโลจากสองถุงได้นะเขียวครับ โดยประมาณครับ ตัดไปนิดนึง โอเคครับทุกคนประมาณนี้ครับไปลุยกัน ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปส่งพริกกันครับที่นี่อ่ะไปไปกันเลย ร้านพี่เขาแล้วนะครับ โอเค โอเคครับ สวัสดีครับพ่อ ยังยังละโลนะพ่อเนาะนี่ครับเรียบร้อยครับ
ครับครับ
ครับผมครับ <laughs> ตรงนี้ดีกว่า หนึ่ง สามสี่ แถมกิโลนึง โทษนะครับเอ่อเจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
อ๋อเพิ่นสั่งบ่ค่ะ
ครับเพิ่นสั่งไหมครับ
จ่ายเงินไป
อ่าย่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นโอนให้ก็ได้
จ้ะ
ครับอันนี้เอาเอาไว้ใส่ครับ เอาวางไว้นี่ครับ
จักบาท
เอ่อ ถุงละห้าสิบบาทครับ อันนี้พริกเขียวผมแถมนะครับเด้อ ครับผมโอเคครับ นี่จะเป็นร้านข้าวต้ม ม้าหินอ่อน ก็อยู่ตรงข้ามส้มแช่วนะครับ ม้าหินอ่อนอ๋อตรงนี้ครับ โอเค จะบอกให้เอาไว้ที่ม้าหินอ่อน โอเคครับ โอเค ไปกลับเรา โทษหลายครับ พอดีเครื่องโล่ผมเบิดแหม มีแต่โล่หนึ่งเดี๋ยวเก็บตามเครื่องโล่เหรอครับ เก็บตามเครื่องโล่ครับ พอดีผมเอาอันแถมข้าเจ้าอะนะ
ฮะ
ครับ ก็อันนี้ยี่สิบอันนี้เป็นเจ็ดสิบครับ โอเคครับ มีมีมีแบบอัน
พอดีบ่บัดนี้
ครับมีแบบพอดีป่ะ
โอ้
เท่าไหร่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเพิ่นว่า
ครับเจ็ดสิบบาทครับ
โอ้มีการแถมให้พร้อม
ครับ <laughs> ผมขี้ไก่
เห็นแวบๆเห็นแวบๆมาลงเฟซไว้มื้อวาน
อืม
ว่าสิสั่งอยู่บัดนี้ ลืมมื้อนี้เลยกดหามึงเอ้า
อืม
เจ็ดสิบเนาะ
อืม ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับผมครับ
หลายๆจ้า จ้า
เดี๋ยวรอบหน้าต้องสั่งไหมก็ได้ เดี๋ยวผมแถม
ครับ
จ้า
ให้คือเก่าครับ เป็นส่วนผมเองนี่แหละครับครับผม
อ๋อ
จ้า
ก็โอเคครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาปิดคลิปนะครับ เพราะว่า มืดก่อนนะครับ ใช้เวลาในการส่งถึงสองทุ่มเลยครับ วันนี้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับ เริ่มห้าโมงเย็นตั้งแต่บ้านดุงบ้านดุงนี้ประมาณเกือบสองชั่วโมงครับ แล้วก็มาแถวๆอำเภอทุ่งฝน อ่า ก็ คร่าวๆประมาณเกือบสามชั่วโมงครับ น้ำมันก็ปาไปประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ คุ้มครับคุ้ม แล้วก็ ทั้งหมดครับสามสิบกว่ากิโลกับสี่สิบโล ก็คือเหลือแค่ถุงเดียวครับ แล้วก็มีออเดอร์ค้างอยู่ประมาณ เกือบห้า ห้าโลหกโลครับผม ก็ถ้าใครสนใจอยากจะเอา เอาอย่างนี้ไปทำเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ โพสต์ลงเพจลงอะไรก็ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ถ้ามีรถไปส่งส่งได้ก็คือหาแบบลูกค้าประจำนะครับ ก็ อาจจะ ดีดีถึงดีมากๆเลยครับ ถ้าหาลูกค้าประจำไว้ส่งนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรไง เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แม็กพิรพลกับช้างน้อยบ้านสวนขอกราบสวัสดีครับผม